สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver ให้กับเจ้าตัว HP Laserjet 700 M712 นะครับ ที่ Windows 11 นะครับเป็น Windows ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยรองรับ Windows 11 แล้วหรือยังนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะลงแบบยังไม่เสียบสาย USB นะครับจากตัวปรินเตอร์เข้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับ นะผมจะเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมี driver ให้หรือเปล่านะครับ เข้าไปยังเว็บเบราว์เซอร์ครับ จากนั้นพิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับพิมพ์ HP นะครับแล้วตามด้วยชื่อรุ่น M712 นะฮะจากนั้นนะครับ พิมพ์เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า driver ครับ enter เข้าไปนะครับ นะควรดาวน์โหลดจากเว็บที่น่าเชื่อถือได้นะครับในที่นี้ผมดาวน์โหลดโดยตรงจากเว็บของ HP โดยตรงนะครับ ผมกดนะครับเลือกเข้าไปครับ ในส่วนตรงนี้นะครับท่านจะเจอกับระบบปฏิบัติการที่ตรวจพบนะครับจากเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับบอกว่าเป็น Windows 10 64 บิตแต่ผมอยากจะรู้นะครับว่ารองรับ Windows 11 หรือมี Driver Windows 11 หรือยังสำหรับรุ่นนี้นะครับผมกดไปที่เลือก OS อื่น กด Windows กดไปที่ Windows 11 นะครับกดแก้ไข นะปรากฏว่าขึ้นนะครับว่าเป็น Driver การพิมพ์อเนกประสงค์ 4 นะครับผมมาเลือกดู นะฮะ ปรากฏว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือเป็นแยกออกมานะครับเป็น PCL 6 นะครับแล้วก็แบ่งออกเป็น 32 บิตและ 64 บิตกับ PostScript 32 บิตและ 64 บิตนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถลงได้ไหมลงได้ครับ นะฮะแต่เดี๋ยวผมทดลองนะครับเลือกไปที่ Windows 10 64 บิต นะครับแล้วก็เลือก Driver เป็นแบบ Full นะครับตัวนี้นะครับ นะ เพราะว่าที่ผมเทสเนี่ยนะครับหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับ Windows 10 นะ Driver ของ Windows 10 รองรับ Windows 11 ครับ นะฮะผมกดตัวนี้ดาวน์โหลดเลยครับ ผมกดนะครับผมกดคลายไฟล์ออกมานะครับกดรันเลยครับ ขั้นตอนนี้ยังไม่เสียบสายนะครับทำตามขั้นตอนไปก่อนนะครับกดถัดไปครับ ผมไม่ส่งรายงานนะครับผมกดนะฮะกดยอมรับนะครับกดถัดไปครับ กดถัดไปครับ กดเลือกนะครับเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย USB นะครับ กดด้านบนนะครับกดถัดไปครับ ขั้นตอนนี้แหละครับที่ท่านต้องเสียบสายนะครับ เชื่อมต่อได้สำเร็จนะครับรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมตั้งค่าเป็นเครื่องพิมพ์ เริ่มต้นแล้วก็พิมพ์หน้าทดสอบเลยครับ มาดูกันนะครับว่าสามารถใช้งานได้ไหม โอเคครับตัวเครื่องปริ้น ทำงานแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ มาดูนะครับว่าเครื่องปริ้นอยู่ใน list หรือยังนะครับกดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นพิมพ์ printer โอเคนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ HP Laserjet 700 M712 นะครับ กด test อีกสักแผ่นนะครับโอเคนะครับทำงานแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแสดงว่านะครับ Driver Windows 10 นะครับสามารถที่จะใช้กับ Windows 11 ได้นะครับ นะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ สนใจเครื่อง printer นะครับ Laserjet 700 M712 อยู่และก็สงสัยว่าจะใช้กับ Windows 11 ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมมา สาธิตและหาคำตอบให้แล้วนะครับ เจอกันกับคลิปดีๆนะครับฝากกดติดตาม เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ